ทที่ 36 น้ำศักดิ์สิทธิ์ชวนพี่น้องมาสนุกกันหน่อยสิกำลังยุ่งอยู่กับการตัดไม้และขุดเหมืองและไม่ได้สังเกตเห็นสัตว์ประหลาดปีศาจในป่าทางตอนใต้เลยซูมู่รู้สึกประหลาดใจที่เห็นถุงเหรียญเงินในมือเมื่อเขากัปตันเควินพาผู้หวังไปรับรางวัลและเตรียมกับดักไว้ทางตอนใต้ด้วยหลังจากให้คำแนะนำเหล่านี้แล้วซูมู่ก็มุ่งหน้าไปยังจุดคืนชีพด้วยเลเวลของจ่าวและลูกน้องพวกเขาไม่น่าจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูในป่าเบรดไม่ต้องพูดถึงใบไม้ร่วงที่หวนคืนสู่รากเหง้าและโลกภายนอกแต่ผู้อาวุโสทั้งสองก็ปลอดภัยดีและชายหนุ่มทั้งสี่ก็กลับมาแล้วเขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากยืนยันว่าเสบียงที่ได้รับจากการปราบปรามไม่ได้ถูกทิ้งเหล่าปีศาจหนึ่งในสี่ราชันสวรรค์แห่งกองทัพราชาปีศาจไม่นานนักซีคนขับและเอฟคนรักที่น่าสงสารก็เข้าร่วมด้วยคนขับที่ถอดหน้ากากพูดขึ้นก่อนเซียนข้าเดาว่าหมู่บ้านในป่าเบรดถูกทำลายไปแล้วและความเคียดแค้นของคนตายฝังรากลึกเกินไปพวกมันจึงกลายเป็น undead แต่มีแนวโน้มว่ากิลด์นักผจญภัยได้ยุบไปแล้วปล่อยให้ไม่มีคนเฝ้าและถูกมอนสเตอร์ป่าบุกยึดครองเซียนไม่ว่าเราจะโจมตีพวก undead นั่นหนักแค่ไหนพวกมันก็ฟื้นคืนชีพตรงที่เดิมพวกมันฆ่าไม่ลงหลัวเย่กุ้ยเจินและหยุนหยุนเซิงก็ติดอยู่ที่นั่นเช่นกันพวกมันต้องได้รับการช่วยเหลือมู่ตรวจสอบแผนที่อีกครั้งและพบว่าผู้อาวุโสทั้งสองยังคงอยู่ที่นั่นพวกมันไม่ได้ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาหรอกเหรอซูมู่สงสัยถ้าพวกมันฟื้นคืนชีพได้ทำไมพวกมันถึงไม่ฟื้นคืนชีพและกลับเข้าเมืองล่ะเมื่อได้ยินดังนั้นคนขับซีก็ถอนหายใจด้วยความสะใจข้าถึงขั้นถามหลัวเย่กุ้ยเจินโดยเฉพาะเลยเขาบอกว่าชีวิตมีเพียงครั้งเดียวและเขาไม่เคยแสวงหาความตายหรือยอมรับการฟื้นคืนชีพส่วนคนธรรมดาเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมให้ผู้หญิงที่เขารักตายต่อหน้าเขาคนขับซีไม่สนใจสายตาประหลาดใจของซูมู่แล้วรีบพูดขึ้นว่าเศษหาทางช่วยพวกมันหน่อยทิ้งเรื่องการช่วยเหลือผู้คนไว้ข้างหลังเหล่า undead ปรากฏตัวขึ้นในป่าเบรดพวกมันอาจเป็นกองทัพของราชาปีศาจอาจถูกราชาปีศาจเกณฑ์มาได้ทุกเมื่อแถมยังมีแนวโน้มที่จะโจมตีเมืองเซนมาโดยตรงอีกด้วยมอบหมายภารกิจใหม่ให้กับซิลูซึ่งยังคงทำงานอยู่ที่นั่นพบหมู่บ้าน undead ในป่าเบรดพร้อมกับวีรบุรุษอีก2คนที่ติดอยู่ในนั้นดังนั้นจึงมีการส่งวีรบุรุษไปเสริมกำลังและปราบปราม undead เหล่า undead ที่ถูกปราบปรามแต่ละคนจะได้รับรางวัล50เหรียญทองแดงและเงินบริจาค50เหรียญสำเร็จจะมอบรางวัลให้ผู้เข้าร่วมทุกคนเป็นเหรียญเงิน1เหรียญและภารกิจสร้างหมู่บ้านต่อไปซูมู่ยังต้องการให้ผู้เล่นสร้างหมู่บ้านขึ้นใหม่และตั้งค่ายนักผจญภัยในป่าเบรดซึ่งจะเป็นฐานทัพที่สมบูรณ์แบบสำหรับการส่งกำลังเสริมไปยังเมืองบุตรคาโลในอนาคตเศษมี undead อยู่ในป่าเบรดหรือท่านยังต้องการให้วีรบุรุษปราบปรามพวกมันอีกหรือเราไม่มีน้ำมนต์หรือซูมู่ตกตะลึงก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโบสถ์ในเมืองเซนมานี่ตั้งแต่นักบุญมาถึงเมืองเซนมาเธอก็คอยตามหาวีรบุรุษและตอนนี้ก็ขโมยนานมากแล้วที่เธอไม่ได้สวดมนต์น้ำมนต์คือผลผลิตจากแม่ชีที่เติมเวทมนต์แสงศักดิ์สิทธิ์ลงในสระทุกครั้งที่สวดมนต์ใช่ไหมซูมู่เคาะนิ้วที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ดึงดูดความสนใจของพาลาดินหญิงที่อยู่รอบๆหลังจากที่ซูมู่ออกคำสั่งไม่เพียงแต่พาลาดินหญิงเท่านั้นแต่แม้แต่ซีลู่องครักษ์ส่วนตัวก็จ้องมองด้วยตาเบิกกว้างซูมู่เผชิญหน้าความสงสัยของทุกคนพลางพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่มีปัญหาทำตามที่ข้าบอกซูมู่ก็กลับไปที่คฤหาสน์และเปิดเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของดูมฟรีข่าวล่าสุดนักบินได้จุดชนวนแผนการหมู่บ้าน undead และกิลด์ได้รับมอบหมายภารกิจใหม่ซีพูดกับคนขับว่าคราวนี้ฉันไม่นับว่าฉันเป็นคนจุดชนวนเหรอพี่น้องทั้งหลายฉันมาถึงกิลด์นักผจญภัยแล้วฉันต้องการน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำภารกิจนี้ไอ้สารเลวซูมู่นี่มันมีสำนึกผิดชอบชั่วดีจริงๆรู้จักส่งพาลาดินหญิงมารับใช้ฉันด้วยพอฉันอาบน้ำเสร็จและออกมาแล้วถ้ายังมีเสื้อผ้าหายไปจากชั้นว่างฉันจะประหารแกด้วยการเผาถ้ามีโจรกล้ามาจริงๆพวกเราจะช่วยท่านหญิงเซนจับมันให้ได้เมื่อได้ยินคำตอบจากพาลาดินหญิงสองคนที่หน้าประตูอีฟก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจนักบุญก็ออกมาจากอ่างอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดินออกจากโบสถ์โดยมีพาลาดินหญิงสองคนคุ้มกันมันโอเคจริงๆเหรอที่จะหลอกเหล่าฮีโร่ให้เชื่อว่าน้ำในอ่างของพวกเขาเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์มันไม่ได้โกหกทั้งหมดหรอกเพราะน้ำในอ่างนี้มีคุณสมบัติแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ผู้มีค่าความสัมพันธ์กับแสงศักดิ์สิทธิ์สูงเป็นอันดับ2ของทวีปน้ำในอ่างของเธออาจถือได้ว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์คุณภาพต่ำหยุดศึกษามันซะรีบบรรจุมันลงขวดแล้วส่งไปที่กิลด์นักผจญภัยกันเถอะเหล่าฮีโร่มากมายรอซื้อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่งั้นเหรอถ้าพวกมันรู้ว่านี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์คุณภาพต่ำพวกมันจะไม่ก่อเรื่องวุ่นวายใช่ไหม ท่านหญิงซีลู่อัศวินหญิงรีบตะโกนเรียกซีลู่พลางยื่นกล่องน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านหญิงซีลู่เราจะขายน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ในราคาสูงลิ่วแค่เหรียญเงินเหรียญเดียวจริงๆเหรอเธอไม่กล้าแม้แต่จะพูดว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์คุณภาพต่ำเพราะกลัวว่าเหล่าวีรบุรุษรอบข้างจะได้ยินหลังจากที่ซีลู่ใช้วิชาประเมินน้ำศักดิ์สิทธิ์คิ้วของเธอก็ขมวดมุ่นฝีมือประณีตบรรจงคาดว่าน่าจะเป็นน้ำอาบของนักบุญอีฟบ้าเอ้ยวิชาประเมินมันง่ายขนาดนี้เชียววีรบุรุษจะไม่ถูกเปิดเผยตั้งแต่แรกเห็นหรือไงท่านเศษท่านขอให้ข้าขายมันในราคาเหรียญเงินเหรียญเดียวงั้นหรือนี่มันไม่ถึง5เหรียญทองแดงด้วยซ้ำคุณซีลู่นี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือครับราคาเท่าไหร่ครับ หืมซีลู่ตกใจกับคำถามนั้นแต่เธอก็ยังทำตามคำขอของซูมู่และพูดว่าขวดละเหรียญเงิน1เหรียญขวดเดียวฆ่า undead ได้กี่ตัว2ขวดก็คุ้ม2ขวดก็ได้กำไรน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ใช้ยังไงใช้ได้นานเท่าไหร่แล้วมีผลยังไงพี่น้องทั้งหลายโปรดหลบไปฉันจะใช้คาถาพิสูจน์ตัวตนดูเมื่อได้ยินคำร้องขอพิสูจน์ตัวตนของวีรบุรุษหัวใจของซีลู่ก็เต้นโครมครามหยุดทะเลาะกันคนละขวดไม่มีใครซื้อได้อีกแล้วพี่ซีลู่ขอ5ขวดเหล่าฮีโร่ก็ยังคงเป็นพวกโง่เขลาเช่นเดิมแต่ทำไมพวกเขาถึงต้องรีบไปซื้อน้ำอาบผู้เล่นคนนั้นเงยหน้าขึ้นหมุนขวดแล้วหมุนตัวเหมือนมังกรทันทีซึ่งทำให้ซีลู่อุทานออกมาว่านี่บ้าไปแล้วเหรอพี่ซีลู่น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ใช่สำหรับดื่มเหรอหืมไม่สิฉันเพิ่ม buff น้ำศักดิ์สิทธิ์เข้าไปด้วยเดี๋ยวก่อนทำไมมันถึงลบสถานะเชิงลบอย่างคำสาปและพิษได้ล่ะงั้นฉันก็ยังดื่มได้อยู่ดีอย่าทำให้ฉันดูเหมือนคนโรคจิตสิภายในร่างกายสามารถลบสถานะเชิงลบได้ในขณะที่การทาลงบนอาวุธสามารถเสริมพลังและสังหาร undead ได้ชั่วคราวถ้าน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ใช่อุปกรณ์สำคัญในการปราบ undead เขากำลังจะคุยกับซูมู่เกี่ยวกับการเสริมกำลังป้องกันเมืองทันใดนั้นเขาก็เห็นจดหมายปรากฏขึ้นบนแผงสื่อสารตรงหน้าเควินตกตะลึงในตอนแรกก่อนจะรายงานต่อว่าท่านผู้เฒ่านี่คือจดหมายจากเมืองหลวงซูมู่ซึ่งยังคงครุ่นคิดอยู่ทำท่าทางให้เขาเปิดอ่านทันทีจากนั้นเขาก็ได้ยินเควินพูดด้วยความตกใจว่าท่านมหาปุโรหิตตกลงที่จะส่งกองกำลังศักดิ์สิทธิ์100นายไปยังเมืองแซงมาแล้วหรือแล้วพวกมันก็ออกเดินทางแล้วหรือคาดว่าจะมาถึงพรุ่งนี้เที่ยงวันเกิดอะไรขึ้นนี่เป็นครั้งแรกที่เควินได้ยินเรื่องนี้ท่านผู้เฒ่ากองทัพศักดิ์สิทธิ์นี้ถูกส่งมาโดยมหาปุโรหิตเพื่อโจมตีท่านอย่างแน่นอนอย่ากังวลไปเลยซูมู่กล่าวอย่างใจเย็นข้าพบคนช่วยแล้วเซียนเอลเวียนแอบมองเข้าไปในห้องทำงานจากทางเข้าข้าแค่อยากจะบอกเจ้าว่าข้าเรียกทหารองครักษ์มายังเซนมาอีก50นายหาซูมู่จ้องมองอย่างพินิจพิเคราะห์อีก50นายแต่ทำไมเอลเวียนถึงจัดการพวกมันอย่างกระทันหันเช่นนี้ล่ะเอลเวียนขมวดคิ้วข้าได้ยินมาว่ามีโจรขโมยกางเกงในที่เซนมาบทที่37แล้วคุณอยากขุดมันเหรอหรืออยากจับโจรกัปตันเควินซูมู่แนะนำเขาอย่างอบอุ่นนี่คือเอลเวียนเจ้าหญิงเอลนักปราชญ์ลักพาตัวเจ้าหญิงเอลไปตั้งแต่เมื่อไหร่เขารับหน้าที่ดูแลเรื่องการป้องกันทางใต้ของเซนมามาสักพักแล้วฝ่าบาทเอลเวียนท่านนำทหารมาเพิ่มอีก50นายหรือนั่นมัน100คนแล้วจำนวนเท่ากับที่กองทัพศักดิ์สิทธิ์จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ในฐานะผู้บัญชาการเควินรู้ดีถึงประสิทธิภาพการต่อสู้ของเหล่าทหารเอลเสร็จเจ้าวางแผนจะปราบปรามกองทัพศักดิ์สิทธิ์ด้วยกำลังนั้นหรือด้วยความช่วยเหลือจากเหล่าทหารเอลพวกเขาทำได้มากกว่านั้นแต่สู้มู่ส่ายหัวไม่ใช่การปราบปรามแค่ขอให้พวกเขามาช่วยข้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกับดักดินปืนที่กำลังถูกจัดเตรียมไว้ทางตอนใต้เควินน่าจะรู้เรื่องนี้ดีกองทัพศักดิ์สิทธิ์ของศาสนจักรซึ่งประกอบด้วยอัศวินวิหารระดับสูงล้วนๆและนั่นคงหมายความว่าจะมีแร่ให้ขุดเพิ่มขึ้นอีกมากในแต่ละวันแค่คิดก็วิเศษแล้วหลังจากเห็นผู้เล่นกำลังรีบไปซื้อน้ำศักดิ์สิทธิ์มุ่งหน้าไปทางตะวันออกหลังจากที่เราปราบพวก undead ในหมู่บ้านได้แล้วตอนนี้ซีเจ้าและคนอื่นๆน่าจะเลเวล10แล้วเราต้องเตรียมตัวสำหรับความก้าวหน้าในอาชีพของพวกเขาด้วยเมื่อผู้เล่นก้าวหน้าในอาชีพพวกเขาจะได้รับทักษะใหม่ๆและพัฒนาคุณสมบัติทั้ง4อย่างนอกจากฮีโร่ที่รับผิดชอบการป้องกันเมืองแล้วคนอื่นๆทั้งหมดได้รีบไปยังป่าเบรดแล้วและเอลเวียนยังได้มอบหินเวทมนต์3ก้อนให้แก่พวกเขาซึ่งช่วยเติมเต็มเวทมนต์ป้องกันของเมืองกับดักดินปืนสีดำทางตอนใต้ของเมืองถูกวางไว้แล้วแต่เสบียงที่จำเป็นหมดลงเซียนซิลูกล่าวในตอนท้ายของรายงานด้วยความกังวลงบประมาณของเราใกล้หมดแล้วค่าใช้จ่ายของพวกเขาจึงเพิ่มขึ้นและเมื่อเร็วๆนี้พวกเขาก็ติดลบหากพวกเขาล้มละลายกิลด์นักผจญภัยที่พวกเขาสร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากจะต้องหยุดดำเนินการอีกครั้ง ใช่แต่ธุรกิจย่ำแย่ช่างตีเหล็กจ่ายน้อยที่สุดส่วนเขตเทียนแดงจ่ายมากที่สุดแต่นอกเหนือจากการขายน้ำอมฤตแล้วพวกเขาก็ไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินแม้กระทั่งพึ่งพามอนสเตอร์ย่างเป็นอาหารถ้าพวกเขาหาเงินได้ไม่ถึง50เหรียญเงินพวกเขาคงลำบากที่จะใช้เงินข้าเข้าใจซูมู่โบกมือข้าจะจัดการเรื่องเงินเองไปหาองค์หญิงเอเวียนก่อนกองทัพศักดิ์สิทธิ์ของศาสนจักรจะมาถึงตอนเที่ยงเขาเคยร้องขอเงินทุนจากจักรพรรดิแต่จักรพรรดิก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ทองเงินและอัญมณีของดัมฟรีสตอนนี้แทบจะอยู่ในมือของขุนนางและขุนนางทั้งหมดเต็มไปด้วยบรรยากาศของงานเลี้ยงและดื่มกินอย่างหรูหราขณะที่คนจนต้องหนาวตายอยู่บนท้องถนนพระองค์ไม่อาจรับประกันได้ว่าคนเกียจคร้านเหล่านั้นจะไม่ก่อกบฏถ้าเราต้องการเงินเราต้องทำให้คนไร้ค่าเหล่านั้นจ่ายด้วยความเต็มใจถ้าผู้เล่นถูกส่งไปยังเมืองหลวงเพื่อกำหนดมาตรการคว่ำบาตรกองทัพของราชาปีศาจจะต้องฉวยโอกาสอย่างแน่นอนและขุนนางและขุนนางเหล่านั้นจะต้องยอมจำนนต่อศาสนจักรใช่ไหมหากไม่ใช่เพราะภัยคุกคามคู่ขนานจากกองทัพราชาปีศาจและศาสนจักรเขาคงอยากให้ผู้เล่นสังหารเมืองหลวงของจักรวรรดิเสียจริงกองทัพที่เตรียมพร้อมมาอย่างดีปรากฏตัวขึ้นทางทิศเหนือของเมืองเซนมาคนที่ตัดต้นไม้ในหุบเขาตะวันออกเป็นพาลาดินงั้นเหรอพาลาดินแห่งเมืองเซนมาไม่ได้ลาดตระเวนอยู่เหรอทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้เมื่อจานัทเห็นถนนซีเมนต์เขาก็ดึงบังเหียนเพื่อหยุดม้าทันทีนี่มันอะไรกันถนนที่เพิ่งสร้างใหม่ในเมืองเซนมาเหรอแม้แต่อาเฟียที่นั่งอยู่ในรถม้าก็ยังมองออกไปด้วยความสับสนถนนนี่มันอะไรกันเนี่ยเรียบซะจริงสวยงามเสียจริงปูนซีเมนต์เรียบสลักลวดลายวงกลมเวทมนต์อย่างประณีตดูน่าประทับใจอย่างเหลือเชื่อภาพขององครักษ์เหล่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้จานัสหวาดกลัวไปกันเถอะจานัสตะโกนรีบเปลี่ยนธงของพวกเจ้าให้เป็นของเจ้าหญิงอาเฟียศกซูมูก็ยืนอยู่บนกำแพงเมืองทางเหนือเตรียมต้อนรับคนงานเหมืองที่มาสนับสนุนเขาอย่างอบอุ่นซูมูเห็นธงเปลี่ยนกระทันหันของกองทัพรอยยิ้มของเขาก็แข็งค้างเศษนั่นมันธงของเจ้าหญิงอัฟยานี่เควินเตือนเขาอย่างแข็งทื่อเจ้าไม่ได้บอกข้าว่าเจ้าหญิงอัฟยาจะมาซูมูรู้สึกอยากจะสบถออกมาเศษซีลู่ถามด้วยใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธเราส่งพวกเขาไปที่เหมืองเลยได้ไหมซูมูคงปล่อยให้ลูกสาวจักรพรรดิฆ่าเขาไม่ได้หรอกจริงไหมสำหรับซูมูอัฟยาคือปัญหาใหญ่ที่สุดของเขาในตอนนี้เจ้าหญิงองค์แรกของจักรวรรดิดัมฟรีสชื่อเสียงของนางแผ่ขยายไปทั่วนางเคยหวังจะได้พบบรรพบุรุษผู้ล่วงลับจึงเผลอใช้วงเวทมนต์เรียกปีศาจระดับสูงมายังพระราชวังและก่อความหายนะเขาเคยปรุงน้ำหอมแต่อัตราส่วนส่วนผสมที่ไม่สมดุลทำให้ทั้งนครหลวงเหม็นเหมือนท่อระบายน้ำดึงดูดเหล่าอสูรร้ายให้เข้ามาโจมตีเขายังใช้เวทมนต์น้ำทำให้พลังเวทมนต์ของตนเองพลุ่งพล่านปลดปล่อยคลื่นน้ำที่ท่วมกองทัพทั้ง7และสร้างความหายนะแก่ชาวเมืองและเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ซูมู่เควินและซีลู่หน้าซีดเผือดจานัสชูธงเจ้าหญิงซึ่งนอกจากจะทำให้ซูมู่ต้องแบกรับทรัพยากรแล้วยังดูเหมือนจะกำลังบอกว่าท่านผู้รอบรู้จงรู้จักศัตรูของท่านทั้งสองซึ่งมีผิวซีดเผือดถูกบังคับให้ยืนประจันหน้ากันเซียนจานัสเอ่ยขึ้นก่อนข้ารู้ว่าเจ้าระแวงข้าแต่ได้โปรดเชื่อข้าเถิดข้าไม่มีเจตนาจะขัดขวางเจ้าถึงแม้มหาปุโรหิตจะสั่งให้เข้าเฝ้าดูเจ้าแต่ข้าเชื่อว่าเราทุกคนต่อสู้เพื่อมนุษยชาติและผู้ที่มีส่วนร่วมคือคนสำคัญที่สุดถ้าเจ้าอยากมีส่วนร่วมเพื่อมนุษยชาติจริงๆก็จงนำกองทัพของเจ้าไปยังป่าทางใต้เพื่อข้าขุดเหมืองได้ยินเช่นนี้จานัสซึ่งหน้าบึ้งตึงอยู่แล้วก็โกรธจัดจานัสเศษไม่ได้หมายความอย่างนั้นเควินแทรกขึ้นมาพวกเราพาลาดินก็ตัดไม้และตัดไม้ของข้าเหมือนกันมันเป็นส่วนสำคัญในการสร้างป้อมปราการเมืองเควินเจ้ายอมส่งพาลาดินมาทำงานหนักแบบนี้จริงๆเจ้าเป็นความอัปยศของพวกเราอัศวินจานัสโบกมือเราโน้มน้าวเศษไม่ได้ไปหานักบุญกันเถอะแต่กำแพงกลับเต็มไปด้วยเอลองครักษ์ประจำตัวของซูมู่เควินปล่อยพวกเขาเข้ามาได้อย่างไรตอนนี้เจ้ายังตามหาเชฟผู้กล้าหาญคนนั้นอยู่อีกเหรอเควินมองซูมู่ด้วยความไม่อยากจะเชื่อแต่กลับถูกจ้องมองอย่างเหลือบมองเราปล่อยให้เธอก่อเรื่องวุ่นวายในเมืองเซนมาไม่ได้เควินทำให้เหล่าหลิวปูเซียงรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเขาไม่คาดคิดว่าแม้แต่การทำงานเป็นพ่อครัวโรงเตี๊ยมจะทำให้เกิดจุดพลิกผันในเรื่องราวค่ะซูมู่ยักหน้าเจ้าหญิงองค์แรกของจักรวรรดิอาเฟียกำลังมาเยือนเซนมาและข้าต้องการให้ท่านเตรียมอาหารกลางวันถ้าอาหารของท่านทำให้เจ้าหญิงอาเฟียพอใจข้าจะให้เงินทุนแก่ท่านเพื่อเปิดโรงเตี๊ยมในเมืองหลวงเมื่อได้ยินภารกิจนี้ดวงตาของเหล่าหลิวปูเซียงก็เป็นประกาย อะไรจะดึงดูดความอยากอาหารของอาเฟียและทำให้เธออยู่ที่คฤหาสน์ได้ล่ะ หากเขาสามารถมัดอาเฟียด้วยขนมหวานหลังอาหาร และป้องกันไม่ให้เธอก่อเรื่องวุ่นวายได้ลาวหลิวปู้เซียงก็คงจะสำเร็จ หลังจากนั้นซูมู่ยังสามารถหาทุนให้เขาเปิดโรงเตี๊ยมในเมืองหลวงได้ โดยแบ่งกำไร 50-50 เขาจะขโมยเงินจากกระเป๋าของขุนนางและขุนนางไร้ประโยชน์เหล่านั้นในเมืองหลวง ซูมู่เควินและเหล่าองครักษ์เอลฟ์ก็ออกเดินทางอย่างไม่เร่งรีบเพื่อตามหานักบุญและจานัส และในที่สุดก็พบพวกเขาที่จัตุรัสกลางเมือง จานัสซึ่งสีหน้าบึ้งตึงเมื่อครู่ก่อนกลับโกรธจัดอย่างที่สุด ข้าสั่งให้เจ้าค้นหาทั่วทั้งเมืองและจับกุมโจรที่ขโมยเสื้อผ้าไปทันที พวกเขาเป็นอัศวินแห่งวิหาร แล้วนักบุญต้องการให้พวกเขาจับโจรงั้นเหรอ มองไปที่จานัสแล้วพูดว่าแล้วเจ้าจะขุดแร่หรือจับโจร แน่นอนสิเจ้าช่วยข้าจับโจร ใครอยากจะขุดแร่ให้เจ้าล่ะ นักบุญขัดจังหวะซูมู่ด้วยความโกรธ ไม่ถูกต้อง ซูมู่มองจานัสด้วยความสับสน การจับโจรคืองานของนักบุญ และการขุดแร่คืองานของมนุษยชาติ จานัสเจ้าต้องแยกแยะให้ออก ในเมืองเซนมาอันกว้างใหญ่ไม่มีอะไรให้ทำอีกแล้วหรือ จานัสอยากจะโกรธแต่เพราะเอลองครักษ์ที่อยู่ข้างหลังซูมู่ เขาจึงไม่กล้าขยับ กองทัพราชาปีศาจกำลังโจมตีเผ่าปีศาจและเผ่าพิกแมนกำลังร่วมมือกันโจมตีเมือง เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของจานัสก็เป็นประกายและสิ่งที่พวกเขาควรทำก็มาถึงแล้ว กองทัพราชาปีศาจกำลังโจมตีเมือง อัศวินทั้งหลายเรามาสั่งสอนเผ่าปีศาจและเผ่าพิกแมนกันเถอะ ไม่จำเป็น ซูมู่กล่าวอย่างแผ่วเบา กองทัพราชาปีศาจเพียงสองกองทัพก็ไม่สามารถฝ่าแนวป้องกันเมืองเซนมาได้ จานัสยังคงดูถูกเขาที่ปล่อยให้พาลาดินทำงานเป็นคนงานเหมืองนั้นหรือ เมื่อเขาเห็นประสิทธิภาพของแนวป้องกันเมืองของเซนมา ทัศนะทั้งสามของเขาจะต้องพังทลายอย่างแน่นอน บทที่ 38 การสูญเสียครั้งใหญ่กองทัพของราชาปีศาจถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น บทที่ 38 พ่ายแพ้อย่างย่อยยับ กองทัพราชาปีศาจถูกทำลายล้างสิ้นเชิง เมื่อได้ยินว่าซูมู่ไม่ยอมให้กองทัพศักดิ์สิทธิ์เข้าแทรกแซงโหนกองทัพราชาปีศาจกำลังโจมตีเมืองแล้ว เจ้าจะเรียกเอลมาช่วยดีกว่าปล่อยให้พวกเราเข้าแทรกแซงหรือ ซูมู่ไม่อาจรับมือกับกองทัพราชาปีศาจสองกองทัพได้อย่างสิ้นเชิง คงต้องให้เหล่าเอลองครักษ์ที่อยู่เบื้องหลังซูมู่ลงมือจัดการอย่างไม่ต้องสงสัยแต่การดูถูกกองทัพมนุษย์และประจบสอพลอเอลองครักษ์ก็ไม่ต่างอะไรกับการเป็นหมาของเอล เอลองครักษ์เป็นลูกน้องของเอลเวียน เว้นแต่จะมีคนทำผิดกฎพวกเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ ส่วนกองทัพของราชาปีศาจที่อยู่นอกเมืองนั้น เหล่าผู้กล้าย่อมต้องรับผิดชอบในการกำจัดพวกมัน แต่กลับมอบการบังคับบัญชากองกำลังของเขาให้กับกัปตันปีศาจ GCSG ตามรายงานข่าวกรองหน่วยลาดตระเวนและทหารรักษาการทั้งหมดหายไปหมดแล้ว เหลือเพียงนักผจญภัยไม่กี่คนที่ทำงานอยู่บนกำแพงเมือง มนุษย์โง่เขลา เจ้าจะต้องชดใช้ความเย่อหยิ่งของเจ้า เซนมาไม่มีเครื่องป้องกันใดๆ แม้แต่พาลาดินคนเดียวมีเพียงประตูบานเดียวที่ปิดสนิท ก็แข็งทื่อกองทัพของราชาปีศาจทั้งหมดมารวมตัวกันที่ประตูเมือง ข้ากำลังเล่นโคลนอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ และสตาร์แพลตินัมก็หัวเราะคิกคัก ตลกสิ้นดี การโจมตีอันดุเดือดของพวกมันหยุดลงทันที ข้าที่กำลังเล่นโคลนอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ จ้องมองสตาร์แพลตินัมอย่างตะลึงงัน50เหรียญเงินไม่พอ อย่างน้อย3เหรียญทองแบ่งกันเท่าๆกันในหมู่พวกเราพี่น้อง พวกเขากำลังคุยกันว่ากองทัพของราชาปีศาจจะจ่ายเงินติดสินบนพวกเขาได้เท่าไหร่ พวกเขาก็เปลี่ยนท่าทีอย่างรวดเร็ว และพูดว่าเซียนการป้องกันเมืองเริ่มประสบความสำเร็จแล้ว กองทัพของราชาปีศาจบุกเข้าไปไม่ได้ พวกเขาไม่ใช่วีรบุรุษ พวกเขาเป็นแค่คนยากจนที่สู้มู่จัดการ ดังนั้นวีรบุรุษควรจะมาต่อสู้ทางตอนใต้ใช่ไหม อีฟกำหมัดแน่นและจ้องมองซูมู่ด้วยความโกรธ เซียนซ่อนวีรบุรุษไว้ข้าไม่เห็นวีรบุรุษคนไหนมาหลายวันแล้ว โอเค โอเค ซูมู่รีบขัดจังหวะอีฟ กัปตันจานัส อย่าไปฟังคำไร้สาระของนักบุญ พวกมันเป็นวีรบุรุษ โง่เง่า อีฟจ้องซูมู่แล้วเยาะเย้ย เจ้าคิดว่าจานัสโง่หรือ พวกคนยากจนที่เจ้าจัดการมามันอยู่ทุกหนทุกแห่ง พวกมันจะเป็นวีรบุรุษกันได้อย่างไร แน่นอน กำแพงเมืองนี้มีประสิทธิภาพการป้องกันสูงเกินไป กองทัพของราชาปีศาจบุกเข้าไปไม่ได้ กองทัพปีศาจและมนุษย์หมูจำนวนมากรวมตัวกันอยู่เบื้องล่าง ถึงจะมีมากมายนับไม่ถ้วนแต่อย่างน้อยต้องมีอย่างน้อย300-500 คน คนบนกำแพงเมืองทั้งหมดกำลังดูการแสดงอยู่ ไม่มีแม้แต่ผู้พิทักษ์แม้แต่คนเดียว กองทัพราชาปีศาจไร้พลังต่อต้านกำแพงเมืองนี้งั้นหรือ สตาร์แพลตินัมพูดขึ้นอีกครั้งในจังหวะนี้เศษเราต้องการรอจนกว่ากองทัพราชาปีศาจจะรวมตัวกันมากกว่านี้ก่อนจึงจะวางกับดักได้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ภารกิจป้องกันนี้มอบให้เหล่าฮีโร่ดูแลทั้งหมด ส่วนที่เหลือก็รอดูกันต่อไป เป็นชุดประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับสตาร์แพลตินัมและลูกน้องในการเพิ่มเลเวล ถ้าเควินหรือจานัสลงมือ พวกมันก็จะขโมยประสบการณ์ของผู้เล่นไปเท่านั้น จานัสเมื่อได้ยินรายงานของสตาร์แพลตินัมก็มองออกไปนอกเมืองอย่างตั้งใจ เหล่านักบุญอัศวินวิหารคนอื่นๆ และเหล่าเอลฟ์องครักษ์ต่างก็มองออกไปนอกเมือง พวกมันร่ายเวทมนต์ทันที ปล่อยลูกไฟสายฟ้า และการโจมตีอื่นๆมากมายใส่ประตูเมือง อย่างที่คาดไว้กับวงเวทของนักปราชญ์แม้แต่เวทมนต์ของราชาปีศาจก็ทำลายมันไม่ได้ ข้าอุทานพร้อมรอยยิ้มขณะเล่นโคลนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือทันใดนั้นเหล่าปีศาจเบื้องล่างก็ได้ยินเสียงอึกกระทึกครึกโครม พวกมันไม่สามารถเปิดประตูเมืองได้ จึงหันการโจมตีใส่ฝูงชนบนกำแพงเมือง ปลดปล่อยเวทมนต์โจมตีใส่ซูมู่และคนอื่นๆที่เฝ้ามองอยู่บนกำแพง จานัชชักดาบออกมารับการโจมตีแต่ซูมู่และคนอื่นๆไม่ตอบสนองใดๆ เวทมนต์ปีศาจก็พุ่งเข้าใส่โล่ป้องกันและสลายหายไปต่อหน้าต่อตาซูมู่ เขานำกองกำลังที่เหลือไปยังประตูเมืองเซนมาด้วยตนเอง ตั้งใจจะงัดประตูเอง ซูมู่เห็นจีเซียวหมดความอดทนจึงหันไปหาสตาร์แพลตินัม ผู้เล่นสตาร์แพลตินัมหลายคนเริ่มร่ายคาถาระเบิดไฟทันที ระเบิดไฟ7ลูกพุ่งทะยานผ่านอากาศพุ่งลงสู่พื้นดินนอกเมือง ก่อนที่เขาจะพูดจบระเบิดไฟนอกเมืองก็ระเบิดเปลี่ยนเป็นเวทมนต์ระเบิดระดับสูง และผงสีดำที่ฝังอยู่ด้านล่างก็ก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ การระเบิดเหล่านี้จึงรวมกันเป็นพลังที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ทันใดนั้นราวกับดวงอาทิตย์ดวงที่2ขึ้นทางทิศใต้ของเมืองเซนมา เพียงหลุมระเบิดขนาดใหญ่ที่ยังคงอยู่บนพื้นนอกเมือง โดยไม่พบสัตว์ประหลาดแม้แต่ตัวเดียว พวกมอนสเตอร์หายไปไหนหมด ทำไมพวกมันถึงระเบิดไปหมด ฉันกำลังเล่นอยู่ในโคลนทางตะวันออกเฉียงเหนือ และอุทานออกมาว่าช่างเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ ทุกคนต่างประหลาดใจและเสียใจที่กองทัพของราชาปีศาจอ่อนแอเกินไป เขายังอยากจะทิ้งกองทัพของราชาปีศาจให้ครบทีมนั้นหรือ เขาหลังจากยืนยันว่าจีเซียวที่พุ่งเข้าใส่กับดักได้หายตัวไปแล้ว พวกเจ้าได้มีส่วนร่วมอย่างมากในการป้องกันศึกเซนมา และพวกเจ้าได้รับรางวัลเป็นเหรียญเงิน10เหรียญคนละ 1,000 แต้ม เมื่อมองไปที่สตาร์แพลตินัมและคนอื่นๆระดับของพวกเขาเพิ่มขึ้น 2-3 ระดับหลังจากแบ่งค่าประสบการณ์เท่าๆกันค่าประสบการณ์ 1%นี้เป็นประโยชน์ต่อสู้มู่เช่นกัน แต่การเพิ่มขึ้นนั้นน้อยมาก กัปตันจานัสท่านยังคิดว่าการขุดเหมืองไร้ประโยชน์อยู่อีกหรือ จึงถอนตัวออกจากกำแพงเมืองและเตรียมไปหาเจ้าหญิงอาเฟีย เควินจะชักชวนจานัสให้นำทัพมาที่บ้านข้าเมื่อมีเอลคอยคุ้มกันเขาจึงไม่กลัวว่าจานัสจะก่อกบฏ ส่วนเซนอีฟก็ยืนอยู่ข้างๆจานัสฟังคำอธิบายของเควินเกี่ยวกับกับดักดินปืนและที่มาของกำแพงเมืองใหม่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น นางก็ยังคงกลอกตาและทำสีหน้าแบบว่าใครจะไปเชื่อล่ะ เพราะในจักรวรรดิดัมฟรีสมีเพียงซูมู่เท่านั้นที่กล้าไปร้องเรียนเรื่องนาง เจ้าจะไปกำแพงเมืองเพื่อชมความตื่นเต้นงั้นหรือซูมู่เลิกคิ้ว ในที่สุดอาฟิยาก็ถูกจักรพรรดิปล่อยตัวออกจากเมืองหลวง เธอยังเดินเตร็ดเตร่ไม่ทั่วถึง จึงหันหลังวิ่งหนีเมื่อเห็นซูมู่ ประโยคนี้ไม่มีประโยชน์ เมื่อเห็นว่าอาฟิยายังคงวิ่งอยู่ ซูมู่จึงตะโกนและเสริมว่า แน่นอน ซูมู่ยืนยันอย่างมั่นใจ อาหารที่วีรบุรุษทำอร่อยที่สุดเท่าที่เจ้าเคยกินมา แต่ข้าเป็นคนจัดเตรียมให้เป็นพิเศษ การเอาชนะทวีปดัมฟรีได้ในไม่กี่วินาทีจึงไม่ใช่เรื่องยาก อาฟิยาเริ่มสนใจและตกลงทันที เอาล่ะ เจ้ายังมีความจงรักภักดีอยู่บ้าง เมื่อเห็นซูมู่และเจ้าหญิงอาฟิยาประชุมกันเพื่อรับประทานอาหารเย็น ท่านผู้ทรงปัญญาท่านกรุณาเลี้ยงอาหารเจ้าหญิงหรือไม่ ในความรู้สึกของเธอพระเอกทำอาหารด้วยมอนสเตอร์เท่านั้น เมื่อเห็นซีลู่ยังคงตกตะลึงซูมู่จึงสั่งอีกครั้ง ไปเชิญเอเวียนมาข้าจะจัดงานเลี้ยงให้เจ้าหญิงทั้งสองที่คฤหาสน์นักปราชญ์แม้แต่อาจารย์นักปราชญ์ก็ไม่เว้นแม้แต่เจ้าหญิงเอลด้วยซ้ำซูมู่ไม่สนใจสีหน้าประหลาดใจของซีลู่และพาอาฟิยาไปยังคฤหาสน์นักปราชญ์ในขณะนั้นความสนใจของซูมู่จดจ่ออยู่กับแผนที่พื้นหลังหลังจากที่วีรบุรุษอัญเชิญออกมา คนขับรถบอกว่าพวกเขาได้เข้าไปในป่าเบรดและกำลังเข้าใกล้หมู่บ้านอันเดสอามาตะส่งกองกำลังไปโจมตีเมืองเซนมา2ครั้งและได้รับความสูญเสียอย่างหนักสู้มู่ควรพิจารณาการคืนของขวัญชิ้นใหญ่ด้วยบทที่39มี gameplay ที่ซ่อนอยู่ที่เรียกว่า Demonic Fall หรือไม่บทที่39อาจมีโหมดเกมลับที่เรียกว่า Demonic Fall หรือเปล่านะดัมฟรีสสตาร์แพลตินัมถึงกับแชร์ประสบการณ์การเล่นเกมของเขาในกระทู้ พี่น้องทั้งหลายโครงสร้างพื้นฐานคือทางออกที่แท้จริง ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของบ้านแล้ว การเล่นในโคลนทางตะวันออกเฉียงเหนือดังก้องอยู่ในคอมเมนต์ ใช่แล้วโครงสร้างพื้นฐานคือคำตอบของแพทนี้ สิ่งก่อสร้างในดัมฟรีสเงินและแต้มสนับสนุนพุ่งสูงขึ้น น่าเสียดายที่กองทัพของราชาปีศาจถูกกวาดล้างจนหมดสิ้น และฉันก็ไม่ได้รับรายได้เพิ่ม พี่ชายขอฉวยโอกาสจากกระแสนี้หน่อยเถอะ ฉันอยู่ที่คฤหาสน์กำลังเตรียมงานเลี้ยง แล้วจู่ๆนักปราชญ์ก็ขอให้ฉันทำอาหารให้เจ้าหญิงทั้งสอง แต่เจ้าหญิงเอลไม่กินปลาเนื้อไข่หรือผลิตภัณฑ์นมฉันควรทำอาหารอะไรดี เขาเตรียมอาหารกลางวันไว้ครึ่งหนึ่งแล้ว จู่ๆซู่มู่ก็ประกาศออกมาว่าเจ้าหญิงเอลกำลังจะมา และเธอก็กำลังลดน้ำหนักอยู่ด้วย แม้แต่พ่อครัวฝีมือดีก็ยังทำอาหารไม่ได้ ถ้าไม่มีข้าว ในเมื่ออาหารมังสวิรัติในเมืองแซงมามี เขาจะทำอะไรได้ล่ะทำให้เหล่าคนขับรถใบขับขี่ซีที่อยู่ในภารกิจต้องหันมาตอบทันที เจ้าหญิงสองคน อีกคนหนึ่งเป็นใคร บอกข้ามาอีก พวกเขา นอกจากคนขับรถใบขับขี่ซีแล้วผู้เล่นกลุ่มเมฆคนอื่นๆ ก็เริ่มถามว่าเจ้าหญิงคือใคร มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ครุ่นคิดถึงคำถามที่ว่าเท่าหกไม่ชอบกิน ให้เทคโนโลยีและทำงานหนักแก่เธอหน่อย โยนผักสองใบลงในน้ำแล้วให้ผักสามดอกหนึ่งช้อนแก่เธอ เจ้าไม่เคยเห็นโรงอาหารต่างโลกหรือ ให้เต้าหู้ทอดแก่เธอสิ เมื่อเห็นคำตอบของผู้เล่นกลุ่มเมฆเหล่านี้ เท่าหกก็ขมวดคิ้วอีกครั้ง ที่นี่ไม่มีแม้แต่ซุปไก่สกัด แล้วเขาจะหาเทคโนโลยีและงานหนักจากที่ไหนกัน สิ่งที่ไว้ใจได้ที่สุดคือเต้าหู้ทอด แต่เขาก็ยังต้องบดเต้าหู้ก่อน แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับจากความไม่ชอบกินของโอซิก นักบินตบหลังเขาเบาๆเตือนว่าหยุดโพสต์ไร้สาระได้แล้ว เกือบถึงแล้ว คนขับซีปิดหน้าฟอรัมและมองขึ้นไปบนถนนข้างหน้า ที่นี่คือที่ที่พวกเขาเผชิญหน้ากับเหล่า undead Ranger ผู้ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องแคล่วเป็นคนแรกตอบกลับ เสียงเหมือนมันดังมาจากทุกที่เลย พวกมันเยอะมากเลย ผู้เล่น warrior เทน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงบนผ้า แล้วเช็ดดาบเหล็กของพวกเขาด้วยผ้านั้น Ranger จะประหยัดกว่าเพียงแค่สอดลูกธนูลงในขวดน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วยิงออกไปในการต่อสู้ ส่วนนักเวทต้องเจอกับความยากลำบากที่สุด พวกเขาต้องใช้เวทมนต์น้ำเพื่อใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งใช้พลังงานมากที่สุดในการต่อสู้ แต่เมื่อมองไปที่คนขับซีเขาก็พบว่าแท้จริงแล้วเขากำลังเช็ดกระบองเหล็กของเขาด้วยผ้าชุบน้ำ กระบองเหล็กนั่นมันมีประโยชน์อะไร นักบินผายมือไปที่อาวุธของเขา ฉันเพิ่งเจอกระบองของซิดให้ฉันยืมไหม เขาหยิบดาบใหญ่ออกมาจากกระเป๋าเวทมนต์แสดงให้เห็นว่าเขามีอาวุธอีกชิ้นหนึ่ง นายจะดูถูกฉันได้แต่ห้ามดูถูกกระบองของฉันเด็ดขาด คนขับซีถือกระบองเหมือนดาบพุ่งเข้าโจมตีหมู่บ้าน undead บ้าเอ๋ย ที่นี่มี undead มากพอที่จะฆ่าหรือ หยุดการบุกได้แล้ว หมอกหนาทึบปกคลุมอยู่เป็นเวลานานทำให้ทัศนวิสัยต่ำมากยิ่ง กองทัพ undead อยู่ในบริเวณนี้ด้วย คนขี้ขลาดอาจจะตกใจกลัวจนตัวสั่นเมื่อเห็น undead ปรากฏตัว แม้กระทั่งก่อนที่พวกเขาจะเคลื่อนไหว เมื่อลูกธนูเจ็ดดอกพุ่งทะยานขึ้นฟ้า พุ่งเข้าใส่หัว undead โดยตรง โครงกระดูกของ undead แตกกระจายเหลือเพียงกองกระดูกกองอยู่บนพื้น เหตุการณ์ เหล่านักรบและจอมเวทต่างอุทานด้วยความไม่อยากจะเชื่อ พวก undead พวกนี้เพิ่มพลังให้พวกเราอีกหน่อยไม่ได้เหรอ นี่มันน้ำศักดิ์สิทธิ์คุณภาพต่ำจริงๆเหรือเนี่ย ผลลัพธ์มันดีเกินจริงไปหน่อย ฉันเคยหักจอบมาแล้ว พวกมันก็ยังเปลี่ยนจากกระดูกกลับมาเป็น undead ได้ ถ้าเขาใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์สวดมนต์จริงๆ เขาก็แค่เทใส่ undead เลเวลต่ำพวกนี้ แล้วพวกมันก็จะถูกทำลายทันที นักบินคร่ำครวญพลางออกจากทีมและรีบวิ่งไปข้างหน้า ปัง อย่างที่คาดไว้มันพุ่งเข้าใส่กลุ่ม undead เสียงดังโครมคราม ทีมสี่คนของพวกเขาเคยมาที่นี่มาก่อน และรู้ว่าเหล่า undead กำลังรวมตัวกันอยู่ที่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ที่หลัวเย่ กุ้ยเจิ้น และคนอื่นๆกำลังซ่อนตัวอยู่ พวกเขาก็เห็นเสาไม้สองต้นโผล่ขึ้นมาจากหมอกเบื้องหน้า มีแผ่นป้ายแขวนแนวนอนขั้นกลางระหว่างพวกเขาเป็นเครื่องหมายบอกทางเข้าหมู่บ้าน เข้าหมู่บ้านและมุ่งหน้าไปทางเหนือได้ไม่นาน นักบินก็ได้ยินเสียงเรียกจากหลัวเย่ กุ้ยเจิ้น และหยุนหยุนเซิง เมื่อได้ยินเสียงการต่อสู้จากข้างนอก พวกเขาก็รีบวิ่งออกจากบ้านเพื่อไปสมทบ พี่ชาย รับไป หลัวเย่กุ้ยเจิ้นเอื้อมมือไปรับเปิดขวดแล้วเทน้ำครึ่งหนึ่งลงบนดาบส่งส่วนที่เหลือให้หยุนหยุนเซิงผู้เล่นคนอื่นๆต่างมองดูและอุทานว่านี่มันสิ้นเปลืองขณะที่เขาเคลื่อนผ่านไปเหล่า undead 13 ตนก็ล้มลงกับพื้นร่างกายของพวกเขากลายเป็นกระดูกผุพังพระเจ้าช่วยวิชาดาบนี่มันอะไรกันนายไปเรียนวิชานี้มาจากใครมาเนี่ยผู้บัญชาการเควินเคยสอนวิชาแบบนี้มาก่อนเหรอฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยหลัวเย่กุ้ยเกินยืนถือดาบพาดบ่ามองคนอื่นๆอย่างงุนงงนายยังเรียนวิชาดาบจากผู้บัญชาการเควินอยู่อีกเหรอบ้าเอ้ยเกมนี้มันสมจริงมากทำไมฉันถึงเรียนวิชาไม่ได้บ้าเอ้ยฉันก็แค่เก็บเมล็ดงาฉันเรียนวิชาเส้าหลินมาตั้ง3 ปีแล้วผู้เล่นคนอื่นๆลองใช้ดูแต่พูดไม่ออกเมื่อพบว่าศิลปะการต่อสู้ที่เรียนมาในชีวิตจริงได้ผลจริงตอนนี้ไม่ใช่เวลามากังวลเรื่องนั้นหรอกหลัวเย่กุ้ยเกินเตือนมีคนอื่นอยู่ที่นี่ด้วยหลัวเย่กุ้ยเกินนบยักหน้าและเขาก็เป็นมนุษย์แต่ดูเหมือนเขาจะถูกปีศาจครอบงำจนกลายเป็นปีศาจไปแล้วการยอมรับปีศาจถล่มสามารถเปลี่ยนเจ้าให้กลายเป็นปีศาจและเข้าร่วมกองทัพของราชาปีศาจได้ถ้าฉันเข้าร่วมเผ่าปีศาจความนิยมของปราชญ์จะดิ่งลงเหวเลยเหรอถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็จะไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้หรอกเหรอไปจากที่นี่ก่อนเถอะฉันใช้คาถาพิสูจน์ตัวตนกับเขาแล้วเขาเป็น Necromancer เลเวล13ดูเหมือนว่าพวก undead แถวนี้ทั้งหมดจะเชื่อฟังคำสั่งของเขาตามประมวลกฎหมายนักผจญภัยที่ตกเป็นของปีศาจจะถูกปลดสถานะมนุษย์กลยุทธ์นี้ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ผลแต่เราสามารถจับ Necromancer และสอบสวนเขาเพื่อขอรายละเอียดได้ใช่ถ้าคนตายสามารถแปลงร่างกลับเป็นมนุษย์ได้ล่ะหลัวเย่กุ้ยเกินก็เลิกคิ้วขึ้นและเม้มริมฝีปากเด็กหนุ่มนี่กระตือรือร้นจริงๆเฟิงผิงในเมื่อทุกคนตกลงที่จะต่อสู้กับ Necromancer แล้วเราไปกันเถอะหยุนหยุนเซิงนั่งยองๆใกล้ๆเธอเจิมกรงเล็บและฟันอันแหลมคมของสัตว์เลี้ยงต่อสู้ด้วยน้ำมนต์โดยเฉพาะหมาป่าดำ2ตัวพวกมันพุ่งเข้าใส่ฝูง undead ราวกับสุนัขบ้าแทะกระดูกทุกชิ้นที่หาได้หลัวเย่กุ้ยเกินนำทีมเดินลึกเข้าไปในหมู่บ้านมู่ซิงยิ่งลึกเข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งมี undead รุมล้อมมากขึ้นเท่านั้นผู้เล่น ranger รีบวิ่งหนีลูกธนูจนหมดถูกบังคับให้เก็บมันจากกองโครงกระดูกแล้วนำกลับมาใช้ใหม่จนกระทั่งถึงใจกลางหมู่บ้านพวกเขาจึงเห็นชายคนหนึ่งนั่งตะแคงอยู่บนบ่อน้ำแห้งๆในจัตุรัสอะไรคนขับรถจื่อเจ้าก็พูดขึ้นมาทันทีว่ามี Necromancer มากกว่า1คนซึ่งก็สมเหตุสมผล Necromancer เลเวล13คงไม่มีพลังเวทควบคุม undead นับพันได้หรอกฮ่าฮ่านึกว่ากองทัพเซนมาจะมาแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นกลุ่ม Necromancer ด้วยกันซะอีกฉันก็เคยเป็นนักผจญภัยเหมือนกันในเมื่อพวกเราสนิทกันมากทำไมพวกแกไม่เข้าร่วมเผ่าปีศาจกันล่ะจะได้ไม่ต้องมาเจ็บตัวทีหลังคิวปรบมือเรียกเพื่อน6คนที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดคิวทุกคนมาร่วมเผ่าปีศาจกันเถอะไม่เพียงแต่พวกแกจะมีชีวิตที่สุขสบายเท่านั้นแต่ยังมีซักคิวบัสสาวงามอีกเดี๋ยวก่อนนักบินซีตะโกนขึ้นมาทันทีเรื่องอื่นไม่สำคัญหรอกแต่พวกแกบอกว่าเผ่าปีศาจมีซักคิวบัสสาวเหรอตราบใดที่พวกเจ้ายอมรับซักคิวบัสข้าจะพาพวกเจ้าไปพบพวกมันหลังจากยอมรับซักคิวบัสแล้วพวกเจ้ายังสามารถแปลงร่างกลับเป็นมนุษย์ได้หรือไม่คนขับรถที่ถอดหน้ากากถามแต่แล้วคิวก็เยาะเย้ยเข้าร่วมเผ่าปีศาจแล้วหวังว่าจะแปลงร่างกลับเป็นมนุษย์ได้งั้นหรือเป็นไปได้ยังไงเส้นทางแห่งการตกต่ำของปีศาจดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้พี่น้องเริ่มกันเลยพี่น้องจับพวกมันเป็นๆกันเถอะนักบินตะโกนขึ้นทันทีพวกเจ้าไม่ได้พูดจริงเขาอุทานด้วยความประหลาดใจพวกเจ้าอยากตามหาซักคิวบัสหลังจากตกหลุมรักปีศาจจริงๆเหรอไร้สาระข้าแค่มุ่งแต่จะไถ่โทษเสี่ยวจริงข้าไม่มีทางคิดถึงซักคิวบัสหรอกจับ Necromancer ก่อนเถอะให้มันควบคุม undead แล้วเรียงแถวฆ่ากันเองแบบนี้จะสะดวกกว่าเยอะไหมเมื่อได้ยินความคิดของนักบินผู้เล่นทุกคนก็พยักหน้าหมายความว่ายังไงคิวมองผู้เล่นด้วยความประหลาดใจยังจะขัดขืนอีกเหรอคมดาบเย็นเฉียบกดลงบนคอทำให้เขาขยับไม่ได้แม้แต่นิดเดียวจากนั้นข้าก็ได้ยินหลัวเย่กุ้ยเกินถอนหายใจและพูดติดตลกว่าถึงข้าจะแก่แต่ร่างกายนี้ก็ยังเยาว์วัยสัตว์เลี้ยงต่อสู้ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็พุ่งออกมาทันทีหมาป่าดำสองตัวพุ่งเข้าใส่พวกเขาทั้งสองในพริบตาและใช้ฟันรัดคอกันหากคู่ต่อสู้ใช้ท่าทีหุนหันพลันแล่นพวกมันจะกัดเขาอย่างรุนแรงเมื่อเขาพุ่งเข้าหา Necromancer คู่ต่อสู้ได้ควบคุม undead ให้เดินหน้าไปแล้วยังคงเป็น F และ W เจียงที่ขับเคลื่อนด้วยการสนับสนุนจากระยะไกลและ C ที่ขับเคลื่อนคนขับเพื่อเอาชนะ undead ซึ่งเปิดช่องว่างให้นักบินพุ่งเข้าไป ในท้ายที่สุดนักบินต้องต้านทานเวทมนต์เปลวเพลิงดำของคู่ต่อสู้ ด้วยความพยายามร่วมกันพวกเขาปราบ Necromancer ที่อยู่ตรงหน้าได้ คิวถึงได้นึกขึ้นได้ว่าต้องใช้เทคนิคพิสูจน์ตัวตนเพื่อทดสอบพวกเขาและผลลัพธ์ก็น่าตกใจ เทพแห่งสงครามเทพแห่งลมเทพแห่งความเร็วเทพแห่งไฟเทพแห่งน้ำเทพทุกรูปแบบล้วนเข้าข้างพวกเขาหยุดพูดไร้สาระได้แล้ว นักบินฟาดกระบองเข้าที่ใบหน้าไม่ได้ยินหรือไง สั่งให้พวก undead เรียงแถวแล้วตายซะ พวกเราตายแล้วตายแล้วตายแล้วทำไมฉันต้องฟังแกด้วย ได้ยินคนขับซีไพลอตยืนยันกับคนขับที่สวมหน้ากากว่าคนที่ล้มลงจะถูกขับออกจากสังคมมนุษย์ พวกเขาไม่ได้รับสิทธิมนุษยชนอีกต่อไป และจะถูกทรมานตามใจชอบ ใช่ไหม คนขับที่สวมหน้ากากพยักหน้า น่าเสียดายจริงๆนะเจ็ดคนโต น่าเสียดายจริงๆ คิวจ้องมองชายสองคน พวกแกต้องการอะไร โอบกอดฝูงชน ไปกันเถอะโลกของคนหนุ่มสาวมันโหดร้ายเกินไป ท่ามกลางเสียงกรีดร้องผู้อาวุโสทั้งสองก็เคลื่อนตัวออกไป จนกระทั่งเหล่า undead เริ่มถูกสังหาร พวกเขาก็กลับมาร่วมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ซูมูและเจ้าหญิงทั้งสองนั่งอยู่ที่โต๊ะรอให้เฒ่าหกคนมาเสิร์ฟ เขาก็เห็นความคิดเห็นของผู้เล่นเกี่ยวกับการค้นพบการล่มสลายของปีศาจ การล่มสลายของปีศาจนั้นหรือ หากในอนาคตมีความต้องการการให้ผู้เล่นไปเล่น Infernal Affair ที่เผ่าปีศาจก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ บทที่ 40 ต่อ 55 คะแนนนี่มันไม่สมเหตุสมผล งั้นเอา 82 คะแนนไปเลยดีกว่า บทที่ 40 ต่อ 55 คะแนนช่างไม่สมเหตุสมผลเสียจริง ควรจะเป็น 82 คะแนน ในที่สุดอาหารก็เสิร์ฟ อัลเฟียอุทานด้วยความตื่นเต้น ก่อนที่ทั้งสองจะเริ่มรับประทาน ส่วนผสมที่ไม่เคยมีมาก่อน และกลิ่นหอมเย้ายวนก็ทำให้เจ้าหญิงทั้งสองหลงใหลในทันที ซูโม่ยักหน้าอย่างพึงพอใจดูเหมือนว่าการเสิร์ฟอย่างช้าช้าจะมีประโยชน์ ดังคำกล่าวที่ว่าความหิวคือเครื่องปรุงรสที่ดีที่สุด สาวใช้ฉันให้พระเอกเตรียมอาหารมังสวิรัติให้เอลเวียนจานไหนล่ะ ถึงจะไม่ใช่เต้าหู้ทอด แต่มันก็ยังเป็นเมนูเต้าหู้อยู่ดี ใช้ลุงหกซึ่งไม่ชอบกินอะไรได้คาดเดาคำถามไว้ล่วงหน้าแล้ว และได้ให้คำตอบกับสาวใช้ไปแล้ว ด้านซ้ายเป็นหมูฉีกราดซอส ปลาด้านขวาเป็นหมูสันในเปรี้ยวหวาน และซี่โครงหมูตุ๋นอยู่ข้างหน้า เธออุทานว่าฝีมือการทำอาหารของวีรบุรุษผู้นี้สุดยอดมาก ซิลูที่ยืนอยู่ข้างหลังซูมู่กำลังเสิร์ฟเขา หน้าแดงกำรู้ว่าเนื้อต้องมาจากสัตว์ประหลาด เอลเวียนกลับดูสง่างามมาก เธอจิบเต้าหู้ด้วยช้อนเงินอย่างอร่อยอร่อย สัมผัสได้ถึงเนื้อสัมผัสอันเป็นเอกลักษณ์และรสชาติเผ็ดร้อนของมันทันที เมื่อเห็นเอลเวียนทึ่งกับเต้าหู้หมาโผจานหนึ่ง ซูมู่ก็รู้สึกเหมือนกำลังทรมานตัวเอง เมื่อเมืองเซนต์มาปลอดภัยและเติบโตเต็มที่แล้ว เขาคงจะปลูกพืชผลหลากหลายชนิด และให้ผู้เล่นเตรียมอาหารเลี้ยงฉลองให้เธอ อีกขณะเดียวกันซูมู่ก็หยิบมีดและส้อมขึ้นมาลิ้มรสอาหารจากบ้านเกิดที่หายไปนาน ต้องบอกว่าฝีมือการทำอาหารของเหลาหลิวปูเซียงนั้นยอดเยี่ยมจริงๆ หากอาหารอันโอชนี้ขายในเมืองหลวง ราคาคงเป็นเหรียญทอง หลังจากกินเสร็จซูมู่เช็ดปากและเงยหน้าขึ้นมองสาวใช้เข็นรถเข็นอาหารเข้ามาในห้องอีกครั้ง เหลาหลิวปูเซียงเตรียมพาเฟ่พิเศษสำหรับซูมู่และอาฟยา แต่สิ่งที่นำมาให้เอลเวียนกลับเป็นแค่คุกกี้หนึ่งจาน แครกทำอะไรให้เอลเวียนอร่อยกว่านี้ไม่ได้หรือไง เมื่อเห็นสู้ ท่านหญิงองค์หญิงเอลวีรบุรุษบอกว่าไม่มีอาหารมังสวิรัติในเมืองแซงมาแล้ว ตกลง สู้มู่ถอนหายใจ เอลเวียนพออาหารเริ่มอิ่มข้าจะเลี้ยงฉลองอีกแน่นอน ก็กำลังกินพาเฟ่อย่างอร่อยอร่อยด้วยช้อน แม้แต่หัวยังกระแทกปวดหัวเพราะความหนาว อาเฟียถือช้อนไว้ในมือ พูดแทบไม่ออกพยักหน้าอย่างร้อนรนดวงตาเป็นประกาย อย่างพอใจ ในเมื่อองค์หญิงชอบข้าจะจัดเชฟมาเสิร์ฟให้เจ้าตลอดทั้งวัน ต้องบอกเลยว่าเหลาหลิวผู้ไม่ชอบกิน เลือกพาเฟ่ได้อร่อยจริงๆ พาเฟ่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายและปรุงแต่งด้วยวัตถุดิบที่หลากหลาย ไม่ต้องกังวลว่าอาเฟียจะเบื่อง่าย เสิร์ฟให้ข้าได้ทั้งวันเลยเหรอ อาเฟียถึงกับตะลึง เจ้าจะใจดีขนาดนี้เชียวหรือ ได้สิ ซูมู่กล่าวอย่างตรงไปตรงมา ตราบใดที่องค์หญิงชอบเชฟก็ทำให้ได้ทุกเมื่อ ซูมู่อยากจะนั่งกินในคฤหาสน์ทั้งวัน โดยที่ไม่ก้าวเท้าออกไปนอกบ้านเลย ไม่ใช่แค่พาเฟ่ซูมู่ยังให้เหลาหลิวทำอาหารอร่อยๆเพิ่มอีกขังอาเฟียไว้ในห้องนอน มาตั้งเป้าหมายเล็กๆกันทำให้เธอน้ำหนักขึ้น10 ปอนด์ภายใน1 เดือน เอลเวียนลุกขึ้นยืนกระทันหันก่อนจะรู้ตัวว่าตัวเองไม่สุภาพ แต่ก็หน้าแดงและถามซูมู่ว่า แน่นอน องค์หญิงเอลเวียน ถ้านางต้องการอะไร เราสามารถหาเชฟมาทำให้ได้ทุกเมื่อ ดูเหมือนว่าเหลาหลิวผู้ไม่ชอบกิน จะต้องแบ่งปันสูตรอาหารซีอิ๊วเพิ่ม ย่าอิ่มเกินไปจึงพักผ่อนในห้องพักแขกของคฤหาสน์นักปราชญ์ยังคะ ก็ใช้ได้ ซูมู่จ้องมองเท่าหก ท่านใส่ใจองค์หญิงเอลเวียนมากกว่านี้ไม่ได้หรือคะ โต๊ะอาหารเต็มไปด้วยอาหารเอลเวียนกินได้แค่เต้าหู้หมาโผน่าสมเพชจริงๆ ความไม่ชอบกินของเท่าหกก็ยากลำบากเช่นกัน แต่เขาก็ทำอะไรกับวัตถุดิบที่มีอยู่อย่างจำกัดไม่ได้ เอาล่ะ มื้อนี้พอกินได้ เมื่อเห็นสีหน้าเคร่งขรึมของเหลาหลิว ซูมู่ก็เลิกคิ้วขึ้นพลางพูดว่า ข้ากำลังวางแผนจะส่งคนไปเปิดโรงเตี๊ยมที่เมืองหลวง ท่านจะไปด้วยหรือไม่ เหลาหลิวผู้ไม่ชอบกินรู้สึกดีใจกับข่าวนี้ ความเศร้าโศกจางหายไป ไปเถอะท่านเซียนโปรดปล่อยให้ข้าจัดการเรื่องนี้เอง เขาวางแผนอาหารกลางวันมื้อนี้อย่างพิถีพิถันเพียงเพื่อกระตุ้นภารกิจเปิดโรงเตี๊ยมในเมืองหลวง จากนั้นเขาก็หยิบเหรียญทองออกมาวางบนโต๊ะแล้วยื่นให้เหลาหลิวผู้ไม่ชอบกิน ตั้งแต่เปิดโรงเตี๊ยมเจ้ากับข้าจะแบ่งรายได้กันคนละครึ่ง หลังจากนั้นซูมู่ก็ยื่นสัญญากระดาษให้เหลาหลิวผู้ไม่ชอบกินเซ็นชื่อ เหลาหลิวผู้ไม่ชอบกินรู้สึกดีใจกับเหรียญนี้ในตอนแรก แม้จะมีเหรียญทองแค่เหรียญเดียวให้เริ่มต้น แต่เขาก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับการบริหารโรงเตี๊ยม แถมยังถูกขอให้แบ่งกำไรครึ่งหนึ่งให้เศษอีกต่างหาก เศษการแบ่ง 50-50 นี่มันดูไม่สมเหตุสมผลไปหน่อยเหรอ หลังจากได้ยินคำพูดของเหลาหลิวซูมู่ก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง 50-50 นี่มันดูไม่สมเหตุสมผลเลย เปลี่ยนเป็น 80-20 ดีกว่า ข้าขอแต่งตั้งเจ้าเป็นหัวหน้าพ่อครัวและผู้จัดการร้าน และข้าจะให้ 20%ของกำไรเป็นค่าจ้าง เหลาหลิวผู้ไม่ชอบกินถูกลดตำแหน่งจากหุ้นส่วนเป็นพนักงาน เหลาหลิวตกใจรีบใช้เทคนิคระบุตัวตนเพื่อตรวจดูซูมู่และแท้จริงแล้วเขาพบว่าความนิยมที่ซูมู่มีต่อเขากำลังลดลงฮวบฮาบ ท่านเซียนข้าเข้าใจแล้วการแบ่ง 82%นั้นสมเหตุสมผลที่สุดโปรดมอบหมายงานนี้ให้ข้าด้วย ซูมู่ก็สั่งว่าเมื่อท่านเดินทางมาถึงเมืองหลวง ให้ไปหากองกำลังเวทมนต์ของจักรวรรดิก่อน ลูกน้องเก่าของข้าอยู่ที่นั่น และพวกเขาจะช่วยท่านเปิดโรงเตี๊ยม หากมีขุนนางขุนนางฝึกหัดหรือบุคคลอื่นใดที่มีชื่อเสียงมารับประทานอาหารที่โรงเตี๊ยมในนามของข้า ข้าเข้าใจ เหลาหลิวผู้ไม่ชอบกินรีบตอบตกลง ข้าจะให้อาหารฟรีแก่เพื่อนของเหลาหลิวแน่นอน ไม่ ซูมู่ส่ายหัว ถ้าท่านเจอคนแบบนี้เพิ่มราคาอาหารเป็น3เท่าเลย เพียงซูมู่เท่านั้นที่รู้ว่าเขาไม่มีเพื่อนในเมืองหลวง พวกเขาทั้งหมดเป็นศัตรูกันภายในราชการ มีเพียงจักรพรรดิองค์เก่าเท่านั้นที่เขามีความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ซูมู่กล่าวเสริมว่าหากจักรพรรดิโชคดีได้เสวยพระกระยาหารค่ำที่โรงเตี๊ยมของท่าน ข้าจะเพิ่มราคาขึ้นเป็น5เท่า ซูมู่ก็ยิ้มและปลอบใจเขาว่าท่านเป็นนักรบผู้กล้าหาญไม่มีใครเล็งเป้า ท่านหรอกไม่ต้องห่วง ส่วนจักรพรรดิพระองค์คงไม่เล็งเป้าเหล่าหลิวอย่างแน่นอน อย่างน้อยที่สุดก็จะหาเรื่องทะเลาะกับซูมู่จำไว้นะ ลืมเรื่องเงินตราขยะนั่นไปซะ ซูมู่ตบไหล่เหลาหลิวด้วยน้ำเสียงที่เย้ายวนและเย้ายวน อาหารของท่านต้องขายได้อย่างน้อย1เหรียญทอง เข้าใจไหม สัตว์ประหลาดที่ถูกฆ่าอย่างไม่ใส่ใจในป่า ตอนนี้ถูกนำมาเสิร์ฟบนโต๊ะด้วยเหรียญทอง เซียนปล่อยให้ข้าจัดการเอง ข้ารับประกันความพึงพอใจ กำไรมหาศาลขนาดนี้แม้เพียง 20%ก็ทำให้เขาสบายใจได้ ฉันแค่สงสัยว่าจะมีเขตเทียนแดงอยู่ในเมืองหลวงหรือไม่ หลังจากเซ็นสัญญาและรับภารกิจเขาไม่พูดอะไรในฟอรัมเลย เขากลับวิ่งไปยังเมืองหลวงอย่างตั้งใจ ตั้งใจที่จะร่ำรวยอย่างเงียบๆ เมื่อเห็นเขาออกเดินทางแล้ว ซูมู่ก็ยิ้มและพยักหน้า เขาเชื่อว่าปัญหาเงินทุนของเมืองเซนต์มาจะได้รับการแก้ไขในเร็วๆนี้ แต่เขาไม่ได้เลือกที่จะนอนพักผ่อน เขาเดินไปตามถนนในเซนต์มาแทน เหล่าผู้เล่นโครงสร้างพื้นฐานยังคงกลั่นดินปืนดำ เตรียมย้ายกับดักไปทางใต้ของเมือง เศษจานัสตกลงที่จะเข้าร่วมโครงการตัดไม้ ขุดเหมือง และโครงการอื่นๆ ข้าเพียงแต่เห็นด้วยที่จะสนับสนุนเหล่าวีรบุรุษในการพัฒนากำลังพล เพราะท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งของเหล่าวีรบุรุษนั้นสำคัญยิ่งต่ออนาคตของมนุษยชาติ หน้างานเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว แต่เนื่องจากสามารถหลอกล่อให้พวกเขาทำเหมืองได้ พวกเขาจึงสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ วินก็ขมวดคิ้วและเสริมว่าจานัสเพิ่งบอกว่าการกระทำของศาสนจักรเมื่อเร็วๆนี้ค่อนข้างแปลก นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ข้าไม่ได้ทำตามคำสั่งของมหาปุโรหิต ข้าสงสัยว่าศาสนจักรกำลังวางแผนพิธีกรรมอันชั่วร้าย จึงได้แบ่งปันข้อสังเกตเกี่ยวกับพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของศาสนจักร ดูเหมือนว่าศาสนจักรกำลังเตรียมการสถาปนาเทพเจ้าชั่วร้ายเพื่อพยายามฟื้นฟูสถานะของตน แม้มนุษยชาติจะตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน แต่กลับไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้า ศาสนจักรจึงหันไปสนใจเทพเจ้าชั่วร้ายผู้ฉาวโฉ่หวังจะอัญเชิญเขามาด้วยการจ่ายค่าตอบแทนอันแสนสาหัส ในฐานะอัศวินเทมพลาร์เขารับใช้ศาสนจักรและบูชาเทพเจ้าแห่งสงครามผู้ประทานพรแก่เขา เขาไม่ยอมให้ตัวเองเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าชั่วร้าย หากเป็นเรื่องจริงนี่ไม่ใช่โอกาสอันดีที่จะกำจัดศาสนจักรหรือ นักบินผู้ถอดหน้ากากถอนหายใจเฮือกใหญ่ ข้า teleport กลับมาแล้ว ข้าบอกเจ้าแล้วว่าการจ่ายเงินเพื่อเรียนรู้วิธีวาดเส้น teleport นั้นมีประโยชน์แน่นอน ข้าสาบานได้เลย Necromancer ควรจะควบคุมพวก undead เท่านั้น ไม่ใช่เรียกพวกมันออกมา นักบินเพิกเฉยต่อคำขอร้องของเขา และออกตามหาคนขับซีไพลอต มานาเหลือไม่พอให้ teleport array มานาเหลือไม่พออีกหรือ F Pilot แฟน F หน้าตาน่าสงสารพูด พลางพูดความจริงออกมาจานัสรู้สึกเสียวซ่านเมื่อเห็นผู้เล่นแต่งตัวประหลาดเหล่านี้ พวกเขาเหรอ พวกเขาคือฮีโร่ที่คุณกำลังพูดถึงนั้นเหรอ หมวกฟางแจ็คเก็ตหนังตัวเล็ก เล็กกระโปรงขาดขาดเชือกป่านกับรองเท้าแตะไม้ เควินผู้ถูกซักถามก็ดูเขินอายเช่นกัน มันเป็นเรื่องปกติ ฮีโร่บางครั้งก็ดูแปลกๆหน่อย แม้ว่าเควินและจานัสจะไม่เข้าใจ แต่ซูมูก็จำได้ทันที อุปกรณ์แปลกประหลาดเหล่านี้ล้วนถูกปล้นสะดมโดยเหล่า undead มีคุณสมบัติอย่างสุนทรียศาสตร์บนแผงคุณสมบัติด้วยหรือ เมื่อเห็นว่าใบไม้ร่วงหวนคืนสู่รากเหง้า หยุนหยุนจงเซิง และนักบินอากาศยานมีเลเวลถึง 10 แล้ว ซูมูก็ยิ่งดีใจมากขึ้นไปอีกถึง เวลาเซอร์ไพรส์อมตะและเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการตัดหัวครั้งต่อไป ส่วนเรื่องที่จานัสบอกว่าข่าวกรองของศาสนจักรเป็นความจริงหรือไม่นั้น เหล่าหลิวปู้เซียงเตี่ยได้เดินทางไปยังเมืองหลวงแล้ว จึงให้เขาสืบสวนเรื่องนี้อย่างลับๆได้